สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระสวยรวยกระแสนะคะ
โหนกระสวยรวยกระแส
ที่เป็นกระแสกำลังดังมาตอนนี้เลย ก็คือมาพบกับพวกเราสองผู้ดำเนินรายการสองสาวสวยเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา พูดถึงเรื่องที่เป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะคะ ทุกท่านก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในรายการของเราก็จะจับประเด็นไปในที่เป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่อง 5 New S Curve นะคะลำดับแรกเลยนะคะ ก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่า 5 New S Curve นี่คืออะไรคะคุณสิริขวัญนะคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของ 5 New S-Curve นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบด้านการผลิตนะคะ
ค่ะ
ในภาคการเกษตรนะคะ แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนะคะ รวมไปถึงการบริการของประเทศนะคะ
อื ม
ที่ทำให้เกิดมีประสิทธิภาพนะคะ รวมไปถึงในภาคอุตสาหกรรมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสินค้าแล้วก็เทคโนโลยีค่ะ คุณกมลทิพย์
ค่ะคำว่า5นิ้วนี่ก็คือมันมีอยู่5อย่างนะคะ ที่เขาทำเลยประกอบไปด้วยก็คืออุตสาหกรรมหุ่นยนต์นะคะอันดับ2เลยนะคะก็จะเป็นการขนส่งแล้วก็พวกการบินนะคะ3ก็จะเป็นพวกชีวภาพนะคะ อันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันนะคะ แล้วก็พวกอุตสาหกรรมดิจิตอลอันนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะคะอันดับ 4 5 เลยก็คือเป็นในเรื่องของการแพทย์แล้วก็สุขภาพ อันนี้ทุกคนก็ให้ความสนใจโดยเฉพาะพยาบาลชุมชนนะคะที่ เขานะคะสามารถนะคะ นำ5 New S Curve ตัวนี้นะคะไปพัฒนาในชุมชนท้องถิ่นให้ชุมชนท้องถิ่นมีแนวโน้มที่พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราได้นำผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ได้อยู่ในพื้นที่จริงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้มีการ ถ่ายทอดสดคุณพิชญาภัค ใจดีนั่นเองนะคะ ที่ได้ลงพื้นที่ไปดูพื้นที่จริงนะคะว่า 5 New S Curve ตัวนี้ค่ะ มันส่งผลอะไรกับ ชุมชนอย่างไรบ้างนะคะ เราก็จะได้ติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพิชญาภัค ได้ยินไหมคะ สัญญาณดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ คุณกมลทิพย์คุณสิริขวัญตอนนี้ได้ยินเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านรางกระทุ่มตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ เราจะมาติดตามกันค่ะว่าการพยาบาลชุมชนเนี่ยเขานำ 5 New S Curve มาปรับใช้หรือว่ามีวิธีการอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดต่อกับพยาบาลที่ตอนนี้เข้ามาเยี่ยมบ้านอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณวิสาขา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะสอบถามนิดนึงอะค่ะว่าการปรับใช้การพยาบาลของคุณวิสาขาเนี่ย
ได้ค่ะ
เกี่ยวข้องยังไงกับ 5 New S Curve บ้างคะ
เนื่องจากปัจจุบันนะคะประชากรโลกนะคะจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นนะคะการเยี่ยมบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งในการแพทย์เชิงรุกนะคะที่จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาของบุคคลแล้วก็ปัญหาสุขภาพของชุมชนนะคะได้อย่างตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะทุกวันนี้ก็จะมีการเยี่ยมบ้านผ่านเเทคโนโลยีนะคะ ก็คือการเยี่ยมบ้านทางไกลนะคะ ก็จะทำให้สามารถเยี่ยมบ้านได้อย่างสะดวกรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ มีความแม่นยำสูง แล้วก็ลดความผิดพลาดนะคะ การลงทุนในอุตสาหกรรมทางการแพทย์ครบวงจรเนี่ยค่ะ ก็เลยมีสูงขึ้น ซึ่งเราเองนะคะก็ต้องพัฒนาศักยภาพของพวกเรานะคะ เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศของศูนย์กลางทางการแพทย์และบริการด้านสุขภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวิสาขา ตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้ไปคร่าวๆแล้วว่าการพยาบาลที่เขานำมาปรับใช้กับการเยี่ยมบ้านที่มันสอดคล้องกับ 5 New S-Curve เนี่ยมันสอดคล้องกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเรากลับไปที่สถานีไปพบกับคุณกมลทิพย์และคุณสิริขวัญได้เลยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ คุณพิชญาภัคนะคะ นี่นะคะเนี่ยทำไมไปใส่เสื้อแขนยาวมาแล้วคะว่าหนาวเหรอคะเย็นเบรกเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ค่ะก่อนพักเบรกก็คืออากาศหนาวมากเลยค่ะก็ช่วงนี้นะคะประชาชนนะคะก็ คอยรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเนื่องจากอากาศหนาวด้วยนะคะ
อ๋อมีหน้าใช่ไหมคะเบรกเมื่อกี้ไปเอาเสื้อมาใส่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่เราพูดไป5อย่างนะคะที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมด้านต่างๆเนี่ยค่ะอ๋อคุณสิริขวัญคิดว่า มันไปทำกิจกรรมยังไงบ้างคะเกี่ยวข้องยังไงกับอีก5 New S-Curve ตัวนี้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็จากที่ดิฉันคิดนะคะก็คือว่าในส่วนของ 5 New S-Curve อะค่ะในภาค อุตสาหกรรมทั้งหมดอะค่ะก็เหมือนกิจกรรมที่เราได้ทำลงในชุมชนนะคะเช่นการให้ความรู้คนในชุมชนนะคะสร้างความเชี่ยวชาญให้กับวิชาชีพนะคะก็คือพยาบาลชุมชนนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของมันจะมีเรื่องของการพัฒนาในนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีใช่ไหมคะก็คือเหมือนการทำกิจกรรมที่ว่าให้คนในชุมชนมีการทำนวัตกรรมภายในชุมชนแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารการทำกิจกรรมร่วมกันเหมือนกันค่ะ
อ๋อมันก็เป็นแบบนี้นะคะที่แบบว่ากิจกรรมชุมชนเราก็สามารถมาทำกับ5 New S-Curve ได้
ใช่ค่ะเอามาประยุกต์กัน
มันก็เหมือนว่ามองส่งผลว่าแบบแนวโน้มในการพัฒนา ชุมชนท้องถิ่นของเราร่วมกับแบบพยาบาลชุมชนมันก็มีผลที่ดีขึ้นเนาะใช่ไหมคะ
ใช่
ก็แบบนี้ค่ะมันก็เลยกลายเป็นกระแสดังนะตอนนี้ที่ทุกคนจับตามองที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่นะคะ
ถูกต้อง
ค่ะอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าแบบเราก็ได้แบบเนาะอธิบายให้คนทั่วไปที่ได้ดูรายการของเราอยู่เนี่ยค่ะได้เข้าใจกับเรื่องนี้ได้มากขึ้นนะคะ ในชุมชนบ้านรางกระทุ่มเนี่ยค่ะที่เราเอาเป็น ตัวอย่างในการที่เขาพัฒนาชุมชนของเขาร่วมกับพยาบาลชุมชนนะคะ
ก็
ว่ายังไงนะคะก็จะเป็นในส่วนของ
การวินิจฉัย
เรื่องเกี่ยวกับการวินิจฉัยการติดต่อนะคะกับคุณพิชญาภัค
ค่ะ ในส่วนของอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรและการวินิจฉัยชุมชนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการวินิจฉัยชุมชนเนี่ยคือกระบวนการเข้าสู่ชุมชนค่ะ เพื่อที่จะศึกษาสภาพปัญหาสาธารณสุขของชุมชนนั้นอย่างเป็นระบบอะค่ะ เพื่อให้ได้คำตอบสำหรับการดำเนินงานขั้นต่อไป ซึ่งการวินิจฉัยชุมชนเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆในการที่เราจะสรุปปัญหา เพื่อที่จะนำเข้าสู่อุตสาหกรรมทางการแพทย์อย่างครบวงจร เพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์ของชุมชนได้อย่างตรงจุดอะค่ะ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะและสามารถแบบผลิตเทคโนโลยี สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจผ่านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แล้วก็วัฒนธรรมและการสร้างสรรค์ได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะผลิตสินค้าเชิงนวัตกรรม เป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคตได้อย่างตรงเป้าหมายเลยค่ะ รัฐบาลเขาก็ได้มีนโยบายด้วยนะคะ ตั้งแต่ปี 2556 ค่ะ เพื่อการพัฒนาศูนย์กลางทางการแพทย์นะคะ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานในการดูแลด้านสุขภาพต่างๆ เนื่องจากว่าไม่ต้องการลงทุนที่สูงมาก โดยเทคโนโลยีในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมีการศึกษาวิจัยโดยผู้ประดิษฐ์ไทยนะคะ แล้วก็ถือครองสิทธิโดยคนไทย ดังนั้นการนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ ก็น่าจะมีความเป็นไปได้สูงในเวลาอันสั้นด้วยอะค่ะ คุณกมลทิพย์ คุณสิริขวัญค่ะ
อ๋อค่ะโหได้ชัดเจนเลยนะคะ นี่ก็ได้เป็นประโยชน์ที่ให้คนไทยของเรานะคะ ได้เข้าใจถึงเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ เขาได้บอกว่ามันได้มีการปฏิสัมพันธ์กันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาประเทศของตนเองให้มันดีขึ้นก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยค่ะเป็นพลเมืองที่ดีที่ยึดมั่นในการปกครองในระบอบอย่างของเราประเทศไทยก็ระบอบประชาธิปไตยอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็เลยมาสืบเนื่องว่าเกี่ยวข้องกับคุณธรรม
ค่ะในส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นการรายงานเกี่ยวกับจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับ 5 New S-Curve นะคะ
อันนี้เราก็เลยขอให้แบบว่าในทีมของเราเนี่ยค่ะ คุณพิชญาภัคเนี่ยค่ะในรายการของเราลงพื้นที่จริงอีกสักครั้งหนึ่งว่ามันเกี่ยวเนื่องอะไรยังไงกับจริยธรรมบ้างค่ะ
คุณกมลทิพย์คุณสิริขวัญคะตอนนี้นะคะดิฉันก็ยังอยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านรางกระทุ่มเรียกได้ว่าแทบจะย้ายบ้านอยู่ที่นี่แล้วนะคะ เพราะว่าเกาะติดสถานการณ์ทันกระแสตอนนี้แน่นอน เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้เท่าทัน แล้วก็เกาะติดสถานการณ์กระแสตอนนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็กำลังจะเข้าไปสัมภาษณ์พยาบาลชุมชนเป็นกลุ่มที่ทำงานลงชุมชนที่นี่จริงๆนะคะ เราจะไปสอบถามเขาเกี่ยวกับ 5 New S-Curve กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะสอบถามนิดนึงนะคะว่า 5 New S-Curve เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับจริยธรรมยังไงบ้างอะคะ
พอดีเลยค่ะเราสองคนนะคะตอนนี้นะคะได้ศึกษาแล้วก็ค้นคว้าทำวิจัยนะคะเรื่องแนวโน้มการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นแล้วก็พยาบาลชุมชนให้รู้เท่าทัน 5 New S Curve นะคะ
อืม
ค่ะอย่างแรกนะคะจริยธรรมของเรานะคะเป็นเครื่องหล่อหลอมนะคะ ก่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจนะคะแล้วก็มีแรงผลักดันพัฒนาประเทศนะคะสามารถเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวมนะคะขณะเดียวกันนะคะ องค์กรระดับต่างๆนะคะทุกระดับนะคะ แล้วก็สมาชิกในองค์กรนะคะ มีความจำเป็นนะคะ ต้องมีคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมที่ดีนะคะ เพื่อทำให้การปฏิบัติงานนะคะ มีประสิทธิภาพแล้วก็ส่งผลต่อความสำเร็จขององค์การตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะ โดยมีวิสัยทัศน์นะคะ คือการนำประเทศไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนนะคะ แล้วก็เป็นประเทศที่พัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ภายใต้แผนพัฒนา 20 ปีค่ะ จะต้องมีการบรรลุเป้าหมายในด้านต่างๆนะคะ แล้วก็มีแนวคิดที่สำคัญในการพัฒนาองค์รวมของประเทศค่ะ ในแง่เศรษฐกิจสังคมนะคะ รวมถึงกฎหมายภาครัฐนะคะ ที่รู้จักกันในชื่อ Thailand 4.0 ค่ะ เพื่อให้ประเทศนะคะพัฒนาแล้วก็เป็นแนวคิดที่นำโครงสร้างเศรษฐกิจนะคะ ไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนและช่วยผลักดัน ให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตค่ะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับจริยธรรมใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปขอสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะอยากจะทราบเกี่ยวกับว่าจริยธรรมเรารู้ไปแล้วเนาะแต่ว่าอยากรู้ว่าแล้วจรรยาบรรณนะคะมันเกี่ยวข้องกับ5 New S-Curve ยังไงบ้าง
ค่ะส่วนจรรยาบรรณนะคะมันก็จะคล้ายๆกับจริยธรรมนะคะเขาจะมีการพัฒนาองค์รวมของประเทศทั้งในแง่อย่างที่ คุณสุกัญญาบอกไปนะคะทั้งในแง่ เศรษฐกิจสังคมแล้วก็รวมถึงกฎหมายภาครัฐให้รู้จักในชื่อ Thailand 4.0 นะคะส่วนเป้าหมายตัวนี้มันจะคือการยกระดับประเทศนะคะจากประเทศที่มีรายได้ ปานกลางขั้นสูงนะคะให้กลายเป็นกลุ่มประเทศที่มีรายได้สูงค่ะแล้วก็ได้มีการกำหนดอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ได้รับการส่งเสริมและต่อยอดด้วยนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเป็นปัจจัยหลักนะคะแล้วเราจะมีการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆอีกด้วยนะคะที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะที่มีการเกี่ยวข้องกับวิศวกรรมแล้วก็การผลิตประเทศไทยนะคะกำหนดให้เป็นอุตสาหกรรมการบินค่ะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมใหม่ก็คือ New S-Curve นะคะให้เป็นอุตสาหกรรมหลักเพื่อพัฒนาประเทศให้มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคมีการกำหนดแผนงาน
อืม ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ผู้ชมทางบ้านก็น่าจะได้ทราบกันมากยิ่งขึ้นแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะตัดไปให้ดูวิดีโอวิดีโอหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราได้มีการเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับ 5 New S-Curve ในอีกหัวข้อหนึ่ง จะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านดร.ภัทราพรทัศมาลีนะคะ ท่านได้ให้เกียรติมามอบความรู้กับพวกเรานะคะ เป็นเรื่องของสิทธิว่ามันเกี่ยวข้องกับ5 New S-Curve ยังไงบ้าง เดี๋ยวมาฟังท่านกันเลยค่ะ รบกวนนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เป็นกระแสกันอยู่แล้วนะคะสำหรับ 5 New S Curve นะคะฉันก็จะมาให้ความรู้ในส่วนของสิทธินะคะ คือการนำทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ที่มีการยื่นขอรับความคุ้มครองมาใช้ในอุตสาหกรรมอนาคต ของผู้ประกอบนะคะ สามารถมีความพิจารณาความพร้อมขององค์กรในส่วนของเทคโนโลยี การลงทุน สิทธิบัตรสามารถนำมาใช้แบ่งเป็นได้ 2 กลุ่มนะคะ ก็คือ 1. กลุ่มสิทธิบัตรที่ได้รับความคุ้มครองแล้ว 2 นะคะ กลุ่มสิทธิบัตรที่ยังมีความคุ้มครอง หรือคำขอรับสิทธิบัตรยังอยู่ในกระบวนการพิจารณานะคะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ จะอาจพิจารณาขอรับสิทธิบัตรจากใคร ก็คือจากการวิเคราะห์ของผลของข้อมูลสิทธิบัตรนะคะ จะพบว่าเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถนะคะ ในการแข่งขันในไทย ก็จะขึ้นอยู่กับกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็กลับไปที่สถานีกันดีกว่าค่ะว่าทางนั้นเป็นยังไงกันบ้างเมื่อได้รับข้อมูลเหล่านี้แล้วค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณพิชญาภัคนะคะที่ได้ดำเนินรายการสามารถทำให้พวกเราได้เข้าใจถึงที่มันเป็นกระแสนะตอนนี้คือ 5 New S-Curve นะคะ
สัปดาห์หน้านะคะ ทุกคนอย่าลืมมาชมรายการโหนกระสวยรวยกระแสค่ะ
ใช่ค่ะโหนกระสวยรวยกระแสนะคะวันนี้ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ